อ้วน 1,500เอง
เขาซื้อกันมาจากเขาขับรถกันมาสระบุรี
นั่นไง จัดไป3 ดอกเลย บางมันชื่ออะไรนะบาง
เต่าซูคาต้า
ฟู อ๋อซูคาต้า มาจากประเทศอะไรนะ แอฟริกัน
เต่าเรือเป็นเต่าบก
เต่าบก
มีได้อะเห็นป่ะตัวใหญ่ให้จะมีผีอะ ให้เขาดูที่ไหน
อันดับ2ของโลก
อันดับ2ของโลกเหรอเนี่ยอันนี้อันดับ3ของโลก
อันนี้อันดับ3
อ๋อ ขนาดใหญ่สุดเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ประมาณเมตรหนึ่งอะ
เมตรหนึ่งน้ำหนักอะ
เกือบ100 โล
แบกไม่ขึ้นนะคนเรา
เกือบ100 โลเลยเหรอ
ใช้เครนเขาใช้ลอกอ่ะ
ใช้ลอกยก
ใช่
ในประเทศไทยตัวใหญ่สุดเท่าไหร่เนี่ย
นั่นแหละประมาณนั้น
100 โลเหรอ
ใช่
มันอยู่ธรรมชาติยังไงมันมา
มันอยู่ตามทะเลทรายอ่ะ มันชอบอยู่ที่แห้ง
ชอบอยู่ที่แห้งทะเลทราย
ใช่
แต่เจอน้ำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ว่าเราต้อง
มันกินน้ำ
อ๋อแต่มันก็ต้องกินน้ำมั่งอะเนาะ
ใช่
2 ครั้งต่อวัน
เช้าเย็น
เช้าเย็น แต่เลี้ยงไม่ยากนะกินผักกินหญ้าได้ด้วย เอ๊ะ กี่ปีผสมพันธุ์เนี่ยบัง
ประมาณ5 ปี
5 ปี 5 ปีผสมพันธุ์ละ
ใช่5 ปี5 ปีมันจะเริ่มไข่
5 ปีเริ่มไข่
ใช่ปีละ3
นี่ขุด
หลุม 4 หลุม
เฮ้ยงั้นเราก็ต้องเลี้ยงกับพื้นอย่างเงี้ยดิ
ใช่ใช่ พอขุดแล้วก็ไปเอาไข่มาฟักเลย
อ๋อไปเอาไข่มาฟักเอง ถ้าปล่อยนี่น่าจะยังไม่ได้นะ
ออกแต่ว่าแบบ เราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะออก
เดี๋ยวเขาส่งมาเลยนะเนี่ย
ส่งมาเลเซียนะครับอ๋อ เอาเวลาส่งมาเลเซียเราส่งยังไงเต่าแบบเนี้ย
ส่งครั้งที่แล้วได้แสนกว่า
เหรอ
ส่งรถใส่
อ๋อส่งไปกับรถ ไม่หมายถึงว่า packing อะแพ็คยังไง
คือใส่กล่องไปเลยแล้วก็ส่ง ไปหาดใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาข้ามมา
อ๋อส่งไปที่หาดใหญ่
แล้วบอกว่าแม่จะหมด
Oh no! เดี๋ยวจับเต่าขึ้นมาตัวหนึ่งนี่เร็วๆจับเต่ามาให้พี่โตดูหน่อย พี่โตจะถ่ายรูปเต่า
ได้ไหมนะ
โอ้ ดิวดูดิ ดิว
ถ่ายดีมันโพสถ่ายดีมันโพส
เนี่ยดูเด็กกระเต่านี่ อ้าวนี่ต้นฮะไม่ใช่เหรอ นี่ต้นฮะใช่ไหมเนี่ย
อันนี้แม่มัน อันนี้แม่มันนี่แม่มัน
ใช่ใช่นี่ลูกมัน อ่ะดิวหยิบขึ้นมาไม่หยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
หยิบขึ้นมายังนี่อัดอยู่อัดอยู่ อัดอยู่ ดิวหยิบขึ้นมาดิ
อันไหนลูกมัน
ตอนนั้นน่ะลูกมันน่ะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วถ่ายรูปกับดิว ดิวเงยหน้าขึ้นมา ดิวเงยหน้าขึ้นมาดิ ยกขึ้นมายกใส่กล้องให้ดงดู ยกใส่ใกล้ๆหน้าเออ โอเค เฮ้ยมันต้องหันใส่แดดหน่อยหันมาทางนี้ โอเคได้แล้ว นั่นไง บังปล่อยมันลงสนามหน่อยที่บัง ให้มันเดินสนามหน่อยดิ
เดี๋ยวจับไม่ทันดิมันไว
เฮ้ยไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เราเผื่อแป๊บเดียวมันหายไปแล้วนะ
เหรอ มันมุดนะ
เนี่ยมันไปไม่ได้ เฮ้ยมันกินผัก
กินหญ้า
เก่งกว่าดิวอีกดิวไม่กินผัก
<laughs> มันคุมหน้า
มันคุมหน้า
เอาออกให้มันดิ
มันร้อน
เอาค้างตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ ตัวนี้ค้าง เอาตัวนี้ล่ะ
ชื่อไม่ได้ทีมันก็เลี้ยงง่ายนะซูคาต้ามันชื่อซูคาต้าดิว
อยู่บนบกได้นะ
ดูได้อยู่ได้ยืนบกได้
เนี่ยไปเที่ยวไปอะไรไปกรมบริการผมก็เอา
เออ ถือไปอย่างนี้เลย
เอาที่การ
ไปเที่ยวแน่โต
เออ
ไปเที่ยวเอาไปด้วย
เออ
แม่ดูดิ
มันเลี้ยงง่ายอะมะ
ยังไง มันจะออกไปอ่ะ
เออมันออกไม่ได้หรอก
นี่มะพร้าว
จากเลี้ยงสักตัวหนึ่งเอาตัว
เอาดิไปบอกแม่มาซื้อ
แต่เต่าตัวใหญ่เลี้ยงยาก พี่โตเริ่มร้อนแล้ว
ตัวกว่ามันจะใหญ่ขนาดนั้นเราจะตายยัง
ตายต้องให้ลูกต่อไง ตายแล้วก็ให้ลูกต่อ
ใช่เพราะว่ามีรถไง ชามีมันเห็นมันไม่หลอกมันไม่เล่นนะ
จับเลย นั่งกินข้าวนั่งดูจับเล่นเลย
แล้วมันไม่กัดเหรอ
กัด
มันกัดหงายท้องหงายไส้เล่นเลยนะชามีไม่กลัว
ไม่กลัว
เอโบแฮนด์
ไม่กลัวไม่กลัว
แม่มันกินหญ้า
โตโตรอไปย่างให้หน่อยดิ
เฮ้ย ต้มอันนี้ก็ต้ม
ชอบกินหญ้าแม่ กินหญ้าหมดแล้วเนี่ย
พี่มันเป็นเด็กจิตใจโหพ่อมา
Yeah.
รักสัตว์
เปล่ามันจะไปกิน <laughs> มันจะไปทำห่อหมก